คลิปนี้นะครับพามาดู Fortuner ปรับราคาลงครับพี่ตัวนี้เป็น สองจุดแปด วี ขับ สี่ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน กว่าบาทเท่านั้น รถสวยน่าใช้ได้สีดำเหลี่ยมสันคมชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มคลิปนี้ผมพาดูทุกซอกทุกมุมทุกหัวน็อตนะครับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวห้ามพลาดเลยนะภายในเนี่ยสวยๆแบบนี้นะฮะตัวท็อปสุดนะครับขับสี่ผมบอกเลยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นหกพัน กว่าบาทผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีเพราะผมพาดูทุกซอกทุกมุมพี่ๆคนไหนสนใจคลิปนี้อย่าพลาดนะครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือสองทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์นะฮะอยู่ในช่องรถครอบครัวมือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมมี Fortuner นะครับตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ มานำเสนอพี่อีกแล้วเลขไมล์แค่ หนึ่งแสน กิโลสำหรับคันนี้พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งและเป็น Fortuner นะฮะเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับเป็น Sigma โฟร์ เป็นขับสี่นะต้องดูคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะนะครับผมนี่คันนี้นะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยเงาเงานะครับได้เป็นปี สองพันสิบแปด ปรับราคาลงมานะฮะจาก เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเหลืออยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะพี่นะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันสำหรับ Fortuner คันนี้ที่เอามานำเสนอพี่ๆภายในสวยหรูมากๆนะครับได้เบาะเป็นสีส้มนะครับพี่ช่วงล่างด้านหน้านะคันนี้ได้เป็น double wishbone มาแล้วนะครับพร้อมเหล็กกันโคลงได้ด้านหลังเนี่ยเป็น four link นะครับเป็นสปริงสี่ตัวการออกแบบของเขานะฮะทรงสปอร์ตมากๆรถสวยน่าใช้นะครับสำหรับคันนี้พี่ๆคนไหนจะซื้อรถมือสองต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นและต้องซื้อกับผมทำไมถึงต้องซื้อกับผมผมเนี่ยเป็นเซลล์ป้ายแดงมาก่อนนะฮะทั้ง Toyota และ Isuzu ทั้ง Fortuner m i X ป้ายแดงผมปล่อยมาหมดแล้วนะครับมีรถนะฮะคันไหนผมให้ออกมาใหม่ผมไป test ทดลองขับทุกที่นะครับถ้าเป็นของ Toyota ผมไปที่ ที เด็ก นะฮะตรงเซ็นทรัลบางนานะครับถ้าเป็นของ Isuzu ผมไป test อยู่แถวแถวปทุมสนามออฟโรดแล้วก็ แถวแถวนั้นนะฮะสองที่นะครับเป็นการ test รถนะสำหรับรถครอบครัวที่ออกมาใหม่ตัวโฉม The Next Peak ผมก็ได้ไป test มาผมเป็นตัวแทนบริษัทไป test มาด้วยนะฮะช่วงลงช่วงล่างเนี่ยรถมือสองถ้าผมได้ลองขับคันไหนดีผมเอามาบอกต่อพี่แน่นอนส่วนคันนี้ได้เป็นตัว Sigma โฟร์ มีโลโก้ Sigma โฟร์ อยู่ด้านหลังสีดำเงาแบบนี้สวยๆถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจเบอร์โทรผมนะจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ความคุ้มค่ามีแน่นอนครับเพราะว่าคันนี้ปรับราคาลง ปรับราคาลงมาถึงประมาณ สองหมื่น ด้วยกันนะฮะจาก เก้าแปดเก้า เหลือ เก้าหกเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทใครสนใจนะครับคันนี้โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์มา P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะฮะขอโทษทีเสียงหายไปนิดหนึ่งนะครับรถสวยน่าใช้หนึ่งคันแก้มข้างแนบชิดสนิทเดี๋ยววันนี้จะพามาดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมทุกหัวน็อตทุกอนูรูขุมขนเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยว่ารถน่าใช้แค่ไหนนะฮะสำหรับคันนี้เบื้องต้นนะครับผมเช็คให้พี่แล้วหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับและวันนี้ก็จะพามาดูอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าพวกสปอตพวกกระดูกงูครับผมอาจจะไม่ได้แกะให้พี่ๆดูนะเนื่องจากว่านะครับพอแกะเข้าไปเนี่ยตัวลมหรือว่าอากาศเสียงจะมีเล็ดลอดเข้าไปได้ผมจะใส่ไปไม่เหมือนเดิมมันก็ลำบากช่างเขาอีกแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่อยากดูพี่เข้ามาดูได้พี่ลองแกะได้นะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูตัวรถใกล้ๆกันนะฮะคันนี้รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มคันนี้ขอโทษทีเมื่อเช้าเมื่อต้นคลิปผมบอกว่าปีสิบแปดเนาะคันนี้ได้ปีสิบเก้านะครับผมเลขไมล์เนี่ยหนึ่งแสนกิโลเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสีดำมีฝุ่นนิดนึงเช็ดก็หายนะพี่นะนี่นะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นเป็นไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันไฟตัดหมอกให้คู่หน้ามาแล้วรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันล้อแม็กสิบแปดนิ้ว two-tone ปัดเงานะครับแก้มข้างแนบชิดสนิทไม่มีอ้าออกแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ขออภัยฮะมีคิ้วซุ้มล้อมาให้แล้วเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้างชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มพี่นี่ rack หลังคามีมาให้แบบ built-in ใช้งานได้จริงนะครับผมบอกเลยสายกางเต็นท์เนี่ยห้ามพลาดเลยนะเพราะว่ารถคันนี้มันเป็นขับสี่มันสามารถบุกเบิกไปได้ทุกที่ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดนะครับบันไดข้างมีมาให้มาดูภายในกันบ้างนี่เดี๋ยวผมพาดูนะฮะ เปิดเข้ามาด้านในโอ้โหสว่างสว่างจ้าเลยครับเพราะเบาะเป็นเบาะสีส้มนะฮะที่สำคัญพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับผม ปุ่ม multifunction cruise control แบบก้านมีมาให้แล้วก็ตัวหน้าจอสามารถ touch screen ได้ด้วยนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอล auto เนี่ยเกียร์ Sigma โฟร์ Sigma โฟร์ คือการปรับเปลี่ยนนะครับการขับเคลื่อนจากขับสองเป็นขับสี่จากขับสี่เป็น สี่ แอล นะฮะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับบล็อกบล็อกเก็บของ cool box ตรงเนี้ยมันจะเก็บความเย็นไว้ให้นะครับผมแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างสำเนารถคู่มือรถอยู่ครบรถนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาพี่ตรวจสอบได้นะฮะเรามีสำเนาให้ตรวจสอบไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำถ้าตรวจพบเจอเราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายเลยนะว่ารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะพี่นะนี่สวยๆแบบนี้นะครับโนใกล้ๆนี่เห็นไหมฮะเบาะเป็นเบาะสีส้มภายในกว้างๆนะครับ แก้มข้างด้านหลังนะฮะแนบชิดสนิทปรับราคาลงมาแล้ว สองหมื่น บาทนะฮะเหลืออยู่ที่อ่า เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจากเก้าแปดเก้านะปรับราคาลงนะครับพี่ ถ้าเป็นเบาะตอนที่สามจะพับเก็บแบบนี้นะครับ มิติตัวรถจะได้ความสูงมากขึ้น แต่ถ้าเป็น มิว เอ็กซ์ จะพับเรียบ มิติตัวรถจะได้ออกเป็นทางกว้างแบบนี้นะครับพี่ ใครสนใจนะคันนี้รถสวยน่าใช้นะครับ ผมจะพาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ มาดูแก้มข้างฝั่งนี้ ไม่มีอ้าออกแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับ ล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการโดนขีดข่วนในด้านหลัง เห็นไหม เป็น two-tone ปรับเงามานะครับ ที่สำคัญคันนี้พ่นกันสนิมมาให้แล้ว นะพ่นกันสนิมมาให้แล้วนะครับผมนี่ เหลี่ยมตัวรถด้านหน้า ชัดเจนไม่มีบุบ นะฮะไม่มีอ้าออกแน่นอน แล้วก็เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะพี่รถสวยน่าใช้ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนี่นะฮะได้ทะเบียน ห้าสามแปดหนึ่ง ถ้าพี่สนใจเบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า คันนี้ท็อปสุดนะครับ สองจุดแปด โฟร์ wheel หรือ Sigma โฟร์ นั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครสายกางเต็นท์ขึ้นเขาลงห้วยใครชอบความเร็ว ผมแนะนำเลยฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหกพัน นะครับพี่ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหกพัน กว่าบาท หมื่นหกพัน กว่าบาท สนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะเปิดเข้ามานะครับนี่แผงปรับรถกระจกอยู่ด้านข้าง ปุ่มจอยสติ๊กปรับองศากระจกนะครับเข้าขึ้นข้างบนนะ ตัวนี้เบาะหนังเบาะคู่หน้าไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวปรับเบาะนิดนึงพี่ อ่านะ push start นะฮะก็มันเป็นแบบ push start มาให้แล้ว ง่ายๆครับ กดสตาร์ทมาได้เลย เดี๋ยวกดอันนี้ออกก่อนนะครับ พี่ดูจอ เอ็ม ไอ ดี หรือหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก สองพัน โล ถือว่าใช้งานน้อยมาก จะให้ดูสคบก่อนนะครับ จะไม่เชื่อว่าปรับราคาลงจาก เก้าแปดเก้า เหลือ เก้าหกเก้า อันนี้สคบนะครับ ยืนยันจากสคบแล้วนะฮะ เราขายตามสคบเลย ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนกิโล หนึ่งแสนกับอีก สองพัน โล ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะพี่นะ หน้าจอสามารถทัชสกรีนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายในพวงมาลัยได้ แล้วก็กดโหมดต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ เห็นไหม พอกดโหมดนะหน้าจอก็จะเปลี่ยนให้ ผมบอกเลยว่าใครกำลังที่อยากจะเปลี่ยนมาใช้รถครอบครัวนะครับ จากที่ว่าเราใช้เก๋งหรือใช้กระบะสี่ประตูอยู่ครับ และครอบครัวมันใหญ่ขึ้นเนาะ ครอบครัวใหญ่ขึ้นแน่นอนครับ ยิ่งในอนาคตเรายิ่งมีลูกมีเต้าครับ ผมแนะนำเลยสำหรับ Fortuner คันนี้นะฮะ น่าใช้มากๆนะครับผม นี่ แล้วก็กด home ก่อน มันจะมีแอปต่างๆ ให้เลือกใช้นะครับ แอปเมนูวิทยุใส่แผ่นดิสมีเดีย iPod ดี ที วี นะฮะ แล้วก็อ่าเนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ รถสวยน่าใช้บลูทูธสำหรับคันนี้รับสายวางสายในพวงมาลัยได้ แอร์ดิจิตอลออโต้กดออโต้จบเลยนะครับ มีปุ่ม เอ ซี นะครับ ปุ่มเปิดแอร์นะ หรือว่าปุ่มให้อากาศหมุนเวียนภายนอกและภายในนะครับ ไฟฟ้าหน้าหลังนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของให้อากาศออกมาเท้าหรือว่าออกด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ปิดพัดลม Sigma โฟร์ ระบบลงทางลาดชัน ดี เอ ซี นะครับผม ตัวนี้เป็นเบรกมืออ่าเป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมกับ manual mode โหมดต่างๆนะฮะ Eco Mode Power Mode นะ ระบบการลื่นไถล Start Stop มีมานะฮะสำหรับเวลาติดอ่าไฟแดงนะ ตัวนี้ Start Stop จะมันจะทำให้รถอะครับ มันดับอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Paddle Shift พี่ Paddle Shift ใครที่สายความเร็วชอบการเร่งแซงเนี่ยฮะ คันนี้มี Paddle Shift มาให้นะครับ Paddle Shift เนี่ยก็เป็นการเข้าเกียร์แบบเกียร์ manual แต่ว่าใช้นิ้วเข้าเกียร์ไม่ได้ใช้ใช้เกียร์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม Multi Function ที่เชื่อมต่อกับปุ่มปุ่มหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี หรือหน้าปัดเรือนไมล์ Cruise Control อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แบบก้านมีมาให้แล้ว รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคัน คอนโซลด้านหน้าได้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวแผงบังแดดเนี่ยมีกระจกมาให้พร้อมกับไฟนะ นี่ทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยเป็นแบบ bucket seat มานะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์มา P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะฮะ เดี๋ยวไปนั่งข้างหลัง เดี๋ยวไปขึ้นข้างหลังให้ดูนะครับ ผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราลองนั่งกัน หัวเข่าไม่เมื่อกี้ผมปรับเบาะแล้วเนาะ พี่เห็นผมปรับเบาะแล้วใช่ไหมเนี่ยหัวเข่าไม่ชนนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าชัดเจนนะฮะ สวยๆแบบนี้เลย นี่เห็นไหมพี่ สวยมากเลยนะครับ สวยมาก ตัวเนี้ยวิสัยทัศน์มันจะถ้าเป็นถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ ครับเบาะมันจะออกโทนสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเสา A นะฮะ เสา A ก็จะเป็นในโทนสีเบจแบบนี้ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะครับ นี่ ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ฝ้าเพดานนะฮะสะอาดสะอาดไม่มีร่องรอยของการโดนขีดข่วน แล้วปรับราคาลงแล้วฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นหกพัน พี่ ถ้าเกิดว่าพี่มีเงินดาวน์นะฮะ ก็จะลดลงไปแสนละ สองพัน นะฮะแสนละ สองพัน พี่ตีไปเลยนะครับ ถ้าพี่ดาวน์แสนหนึ่งพี่เหลือผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับสองแสนก็หักไปอีก สี่พัน ก็เหลือผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า หรือ add ไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยดีกว่า เปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์นะฮะสิ่งแรกที่เพชรยนต์เล็งเห็นผมบอกเลยเรื่องความสะอาดสะอ้านเป็นหลักนะครับคันนี้นะเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด ขับ สี่ Sigma โฟร์ นะพี่นะ ได้ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เคมีภัณฑ์ต่างๆนะฮะอยู่ในอ่าอยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือไม่ได้ลดน้อยลงจากเกณฑ์ที่ต้องเติมนะครับแต่ถ้าว่ามันลดลงเดี๋ยวผมเติมให้ถ้าพี่มาดูรถแล้วพี่บอกว่าเฮ้ยเติมให้หน่อยอันนี้ผมเติมให้แน่นอนรวมถึงน้ำมันเครื่องพี่ไม่ต้องบอกผมก็ได้ผมเปลี่ยนให้เลยแบตเตอรี่ถ้าถึงดิวต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนให้มันใช้งานเกินสองปีผมเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับเพราะว่ามัน การรับประกันมันจะมีให้สองปีเท่านั้นนะพี่นะสวยมากสำหรับคันนี้นะครับนี่มาดูฝากระโปรงหน้าหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกนะครับจุดต่างๆนี่เห็นไหมสวยๆจุดเชื่อมต่อไฟนะครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะไทยโคอิโตะนะครับนี่โลโก้อยู่นี้นะเป็นของไทยโคอิโตะนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแน่นอนคานบนหม้อน้ำนะครับนี่หัวน็อตดูดีๆนะพี่ไม่มีร่องรอยของการถูกขันนะฮะนี่เห็นไหม ไม่มีนะครับของไทยโคอิโตะเท่านั้นนะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะครับไฟแท้ไฟเดิมของไทยโคอิโตะหัวน็อตต่างๆอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับที่สำคัญเหลี่ยมตัวฝากระโปรงนะฮะเรียบเลยนะตรงดิ่งเลยนะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับไม่มีบิดเบี้ยวเรามาดูตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมีเรื่องของซิลิโคนนะฮะตรงนี้ต้องเป็นซิลิโคนเอาเอานิ้วนิ้วจิ้มเข้าไปเนี่ยจะต้องเป็นรอยเล็บห้ามเป็นรอยเม็ดอาร์คมาเด็ดขาดห้ามเป็นแข็งๆนะต้องเป็นรอยซิลิโคนมาเท่านั้นนะครับดูสัมผัสดูก็รู้นะฮะว่ารถมีการชนไหมมันไม่มีร่องรอยของการถูกบิดเบี้ยวมานะครับสำหรับคันนี้รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะฮะนี่สวยๆเลยนะฮะกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมแบบนี้ไม่มีร่องรอยของการโดนขีดข่วนที่ดูนะครับนี่เบรก เอ บี เอส มีมาให้นู่นนี่นั่นเลยนะใครสนใจนะฮะคันนี้ผมบอกเลยโคตรน่าใช้นะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างนี่เปิดเข้ามาอย่างที่ผมบอกในต้นคลิปนะครับผมจะไม่ได้ให้ดูตรงกระดูกงูตรงนี้เพราะว่านะครับพอถอดออกแล้วนะฮะพอดึงออกอ่ะมันมีอากาศแล้วก็มีเสียงเล็ดลอดเข้าไปได้จึงไม่ขอถอดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่อยากดูพี่เข้ามาดูได้นะพี่ถอดได้นะนี่สิ่งแรกนะครับที่จะเกิดการชนนะฮะและถอดออกก็คือประตูรถประตูรถเนี่ยนะจะต้องถอดออกมันมีจุดเชื่อมต่อหัวน็อตกับประตูรถนะฮะ พี่ดูดีๆนะถ้าเกิดว่าหัวน็อตตรงนี้ถูกถอดออกแสดงว่ามีการเอาฝาประตูเอาประตูไปทำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอ่าถ้าถ้าถอดแค่ฝาประตูไปทำก็ไม่เป็นไรแต่พอมีการถอดน็อตแล้วพี่ต้องมาดูตรงรอยตรงนี้ด้วยนะสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับพี่พี่ต้องดูด้วยนะครับแต่เบื้องต้นคลิปนี้ผมพาพี่ดูทุกซอกทุกมุมแล้วดูหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะทั้งด้านในและด้านนอกนะพี่นี่แบบนี้เลยนะหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับสครับเพจแท้เดิมโรงงานจากโตต้านะครับจุดแจ้งเตือนลมยางนะฮะยางไนโตรเจนยางธรรมดาอ่าลมธรรมดามีมาให้หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกเห็นไหมเห็นไหมนะครับตัวนี้พาดูก่อนนะนี่พอเปิดประตูฝั่งนี้เข้ามานะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันนี่ตัวนี้ด้วยพี่คนไหนสนใจคันนี้นะครับแล้วก็ดูเหลี่ยมประตูอย่างนี้นะฮะผมพาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับนี่ เห็นไหมใครสนใจคันนี้นะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง เดี๋ยวดูตรงฝาท้ายด้วยนะ นี่ เปิดเข้ามานะครับ ฝาท้ายนะครับ สิ่งแรกที่จะให้ดูนะโช้คนะครับ ขึ้นสุดลงสุด หัวน็อตต่างๆ ตรงเชื่อมต่อฝาท้ายกับตัวรถ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับโช้คก็ขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยไม่มีถอดออกนี่ไม่มีร่องรอยของการถูกบิดเบี้ยวมานะเป็นซิลิโคนเหมือนกันเอาเล็บจิ้มเข้าไปต้องเป็นรอยเล็บเท่านั้นนะพี่นะใครสนใจคันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะโคตรคุ้มค่าในราคาย่อมเยานะฮะราคาลดมาแล้วนะจาก เก้าแปดเก้า เหลือ เก้าหกเก้า เท่านั้น สนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า หรือ add ไลน์มา P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับนี่หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแน่นอนนะฮะเหลี่ยมตัวฝาประตูชัดเจนไม่มีไม่มีไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะพี่นะขออภัยครับ <coughs> นี่หัวน็อตด้านในและด้านนอกนะครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะครับ เปิดเข้ามาฝั่งนี้ด้วย นี่เห็นไหมนะครับ จุดต่างๆ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ นี่สวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ พี่ๆคนไหนนะสนใจคันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรน่าใช้โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์มา P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง สรุปให้ฟังนะครับ คันนี้ตัว Fortuner นะครับ สองจุดแปด V Sigma โฟร์ ท็อปสุดนะฮะ ขายอยู่ที่นะ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จาก เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจได้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโล สนใจคันนี้โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนพี่นะ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม รถปรับราคาลงนะครับ หรือว่าจะเป็นรวมรถ ถ้าเกิดว่าพี่กำลังหารถครอบครัวมือสองอยู่ ต้องซื้อกับผมเท่านั้น เพราะผมเคยขายป้ายแดง ผมรู้หมดนะฮะว่าคันไหนดีไม่ดี ช่วงล่างดีหรือไม่ดีนะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่ๆที่รับชมจนจบ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะพาคันไหนมาให้พี่รับชม พี่รอรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ